สวัสดีครับ ผมตั้ม ทีเคออโต้คาร์ 2 นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสุดยอดรถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่ง ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ แล้วก็เป็นรุ่นล่าสุดเลยนะฮะ ก็คือ TOYOTA Fortuner Legender นะครับ 2.4 ตัวท็อปนั่นเอง ตัวนี้นะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ Dual LED นะครับ และกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นโฉมแบบ Legender แล้วกันชนหน้าสไตล์สปอร์ต ผมจัดโปรโมชั่นนะครับ วันนี้นะครับ ราคาเพียง 1,199,000 บาทเท่านั้นเอง ผ่อน 6 ปีประมาณ 23,000 นิดๆ ถ้า 7 ปี 21,000 นิดๆ แค่นั้นเอง ฟรีดาวน์เลยออกรถ0บาท และเรายังมีแคมเปญขับฟรีให้อีก 90 วันด้วย รับประกันเครื่องเกียร์อีก 2 ปีหรือ 20,000 กิโล ครอบคลุมอะไหล่ 183 รายการช่วยเหลือทั่วประเทศด้วย เรามาดูภายในกันนะครับ ตัวนี้ฟังก์ชันนะครับ ครบคันเลยนะครับ ตกแต่งนะฮะ ด้วยหนังอย่างดีสลับกับตัวด้ายแดงนะฮะดำสลับแดงแล้วก็มีคอนโซลแบบลายไม้อย่างดีเลย ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วย ตัวนี้ไมล์น้อยมากนะครับ เลขไมล์เพียงแค่ 7683 กิโลเท่านั้น ลูกค้าท่านใดที่สนใจรถคันนี้นะครับ มาดูตัวจริงได้ที่เต็นท์ ทีเคออโต้คาร์ 2 นะครับ ทีเคออโต้คาร์ 2 รถมือ 2 คุณภาพดี อนุมัติไว เต็มใจให้บริการ มีรถสวยให้เลือกมากกว่า 250 คัน เอาคันไหนมาเลือกได้เลย